สาม
งเงินเลย
ไอ้เหี้ย
รายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาไม่เหมาะสม อาหารหรือสิ่งของที่นำมาแสดง เป็นเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ควรชมรายการนี้เพียงคนเดียว ควรชวนเพื่อนรอบข้างทุกคนมารับชมด้วยกันให้หมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
วีฮา
วีฮา
วีฮานะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมสุ่มแซนด์วิชนะครับ
แซนด์วิชนะครับก็ผมโก้นะครับ
ผมต่อครับ
ผมฟาร์มครับ
เดี๋ยวเราไปดูกติกาครับว่าเราจะกินกันยังไงครับ
ครับก็กติกาของเรานะครับ จะมีแซนด์วิชทั้งหมด 9 ชิ้น คือจะให้สุ่มหมายเลข1ถึง9โดยเริ่มจากฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะให้ไอ้ฟาร์มมันเริ่มก่อนเลย
มา หนึ่งสองสาม เหี้ย เลขสาม
เลข3
เหี้ยเลย
สามไอ้สัตว์
เหี้ย
เหี้ยอะไร
คืออะไร
บ้าเอ้ย
ทุกคน
ก็คือเราไม่รู้ครับว่าข้างในมันคืออะไร แต่จะให้ฟาร์มมันกิน
ไอ้ดา
แย้มมาจัด
อ่า
บอกเลย
ต่อไป
เอา
เอาดิมึงอ่ะ
รอบมึงรอบมึง
เดี๋ยวต่อไปผมครับ
มึงอ่ะเอาดิ
กูกินหมดเลยอ่ะ
เลขอะไรวะ เลข4ครับ
ไอ้เหี้ย
เลข4นะครับ
โอ้พวกเวน
เลข4คือ มันคืออะไรโอริโอใช่ไหม
โอริโอ
โอ้ยสัสแล้วคุณจะได้เหี้ยอะไรนี่
เหลืออย่างเดียว ก็คือนมข้น อ้าวมึงกินหมดแล้ว
ยัง ใช่ไหม
ได้ยัง เอาเลขสี่มันซ้ำนี่หว่า
กฎหมาย
กดไหมกดไหม
เลขสอง
ก็เลข2อ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไปดิไม่รู้
เปิด
ไอ้เหี้ย
บอกเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอเวนเอ้ย
ปลาร้า
ถุงอยู่ไหนสัตว์
เอาไว้เลย สองคำสองคำมาสองคำ
โอ้ยเหี้ย
เอา ขอ10 วิ
สิบวิก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ย
โอมไว้10 วิแหม
ขออมไว้10 วิเคี้ยวไว้10 วิพอ
พ่อมึงคือ ไอ้สัตว์
เอากูขออมไว้10 วิ 1 2 3 3 3 4
ถุงกูเหรอ
เอา
ไอ้เหี้ยน้ำอยู่ไหนเอาน้ำมา ไอ้สัตว์ ไอ้ปลาร้า
ว่าแล้วผมยังไม่ได้
วันนี้มันไม่ใช่วันของเราอะ
ไอ้เหี้ย
วันนี้เป็นวันของบักโก้
มึงออกเฟสแรกเลยเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
นะครับ
เอาไปไกลๆเลยไอ้สัตว์
แปด
เลขแปด นี่เลย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยสัตว์
อะไรก็ไม่รู้อะ
กูบอกเลย เครื่องปรุงมาม่า
เครื่องปรุงมาม่า
อร่อยสัตว์
เบาอยู่เบาอยู่ คือเละคือเละ
10 วิไป10 วิเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วย
อร่อย
มึงก็นับดิสัตว์
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เยี่ยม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 
กูกินไป
เอาไปที่ผมครับ เลข6อะไร แย่ละ
ให้กล้องดู
มันคืออะไรอ่ะ
รสดีเปล่ารสดี
รสดีครับ ต้องลอง
กลิ่นนี้รุนแรงไงสัส
ต้องลอง
สองคำอ่ะกูให้สองคำอ่ะ
ต้องลอง
อีกคำหนึ่ง
คำนึงอีกคำนึง
กัดเข้าไป
เออนับ
มันเยี่ยม
หนึ่ง
เยี่ยมมาก
สอง เมื่อวานเรากินอะไรกันนะ
หมูกระทะ
เอาหมูกระทะโอ้แล้วพี่กินสองคนเหรอ
สาม
เอาสามสามสี่ห้า
ไม่ได้หรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปะ
ไม่ผ่านนะ
ไม่ได้มันไม่ได้
เก้าอ่ะ เก้าไปไหนวะ
นี่ไงโก้เก้าอ่ะ
อะไรอ่ะไอ้สัตว์โอ้ย เหี้ยไอ้ควย กูโดนอะไรเนี่ย โอ้ยไอ้สัตว์
วันนี้มันไม่ใช่วันของเราอะ
เริ่ม
ไม่ใช่วันของกูนี่แหละไอ้เหี้ย
เหลือของดีอยู่ สองคำเน้นๆ
10
9 8
7
7
6
6
5
5 4 3
4 3 2 1เชี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำด้วย
บอย
ตาม
ตามไปตามไป
สามเหี้ยไม่ถ่ายนู่นไอ้เหี้ยโคตรเผ็ดเลยสัตว์
เอ้ามึงไม่มานั่งเหรอ
มาเลย กูเผ็ดอยู่ไม่รีบกูต่อให้ก่อนเลย
มาครั้งสุดท้ายนะครับ5เอ้ยสัตว์
อะไรไม่รู้อะ มันน่าจะเป็นคนที่เด็ดของมัน
อร่อย อร่อยจัด
70 ฟัน
อร่อย
บอกเลยอันเนี้ย เป็นทีเด็ด
สูตรเย็น
สัก10 วิไหมเคี้ยวสัก10 วิไหม 1
อ๋อ
2 3
งงเงิน
เอาไปมึงลงไปเลย
6 7 8 9 10ได้ไหม
เอาแปรงมา บอกเลย เอาแปรงมา
ไม่เคี้ยวยาสีฟัน
เอาดิมึงอ่ะ หรือ1 กับ 7อะไรเนี่ย
อันนี้เหลือเลข1กับเลข7เลข9ถึงแล้ว
7เพื่อนเลข7มามึงมาพร้อมกูเนี่ย
แสดงว่ากูมาได้เลข1เปิดพร้อมกันเลย1 2 3โอ้
โดนแย่มาเยอะเพื่อน
อันนี้ก็คือกะปินั่นเอง
อร่อย อร่อย
โกได้นมข้นว่ะ
มันก็กูกินก่อนนะ
กินอยู่นี่ ต่อเลยต่อเลย
คำ
กิน
คำเดียว
สองคำนี้อ่ะคำนี้คำนี้ตรงนี้คำนี้ตรงนี้
คำนี้ด้วย ดู เก็บ คำนี้ด้วย คำนี้ด้วยยังไม่นับ ยังไม่ครบสองคำเลย ต่อ
ไม่ไหวแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อนเต็มคำ
ต่อมึงสุดอ่ะต่อ
ของจริง
มันกัดไปคำเดียวเอง คน
มึงเอาอีกคำดิ
เออมึงต้องครบสอง
ไม่คือไม่มันแย่
ต้องครบสอง ต่อ อีกคำนึง
มันเยอะจริงเอาเพื่อนไหม
เอาคำนี้ เอาคำนี้คำเดียว
เอาคนละคำคนละคำ
เอากูไม่ได้
เอาคนละคำ
ต่อ
คนละคำ
กิน อีกคำเดียวตามกติกา อ่ะ
ถือสอง
เออ เคี้ยว เคี้ยว โกนับ
หนึ่ง
โกนับ ไอ้เหี้ย
โอ้ยอร่อย
ไม่ได้วะ ไม่ได้จริงอันเนี้ย
กะปินี่มันอร่อย
เข้ามาใกล้หน่อย เข้ามาใกล้หน่อย
ไม่ได้วะอันเนี้ยบอกเลย
แย่มันแย่
ครบยัง
ครบแล้ว
ทุกคนละ
จบคลิปแล้ว
เดี๋ยวมาให้คะแนนกันก่อน ฟาร์มได้อะไรชิ้นแรก
อ้าวทำไมไม่ให้ตั้งแต่ตอนแรก
ไม่ไงสามอันอ่ะอันไหนดีสุด
อ๋อ
เร็วซ้ายสุดอย่างงี้ไง
เอาดีสุด
ของกูใช่ไหม
เออ
แยมแหละดีสุดไอ้เหี้ย ของกูไอ้แยมดีสุด
เร็วอ่ะ
ของกูน่าจะโอริโออ่ะดีสุด
ของมึงอ่ะ เดี๋ยวของกูนี่เลยไอ้เหี้ย ผมรู้แม่ไหนแย่สุดสองอันนั่นแหละที่แย่สุดเลยไอ้สัส กูนี่แทบร้อง
แต่ว่ากูไม่ได้คายกูได้เบาสุด
ขวย
กูบอกเลย
บอกเลยว่ากะปิอ่ะแย่มาก
โอ้
ให้ศูนย์อ่ะให้ศูนย์
อร่อย
ไม่ไหว
เอายัง
งั้นฟาร์มปิดคลิป
อ่ะ
ก็วันนี้ก็ พวกเราก็จะมากินให้ดูแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอจะจบคลิปแค่นี้นะครับ
ถ้าชอบ
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เอาเลยกูว่าลองดูกูว่ามันแย่จริงนะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งกินหมดนะครับ
มาคนละคำเนี่ย
เออช่วยมึงลองดู
คนละคำมันโกงๆไว้
เออมึงลองดูกะปิอ่ะมึงลองกะปิดูกูว่าแย่จริง
มาใกล้ๆกูนะ
มึงลองเคี้ยวดู
ชนดิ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 เออ กิน
เออกูกินแล้วกูกินแล้วเฮ้ยได้อยู่
หมดไหม
เออเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
กูขอครึ่งหนึ่งอะ
เฮ้ย
เอาเคี้ยวเลย
โอ้ยเหี้ย ปากหัว
อ่ะ
เฮ้ยนั่งก่อน นั่งก่อน
อาจารย์
โอ้ ไม่ไหวไอ้สัตว์ พอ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 